คุณว่าโกดังญี่ปุ่นที่ไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันไหม
คำถามมันอาจจะดูงงๆนะ
ผมหมายถึงความแตกต่างระหว่างโกดังไทยกับญี่ปุ่น ถ้ายังงงกันอยู่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินกันฮะ
ก็ไหนๆมาทั้งทีก็อยากจะมาหาเฟอร์นิเจอร์ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหน่อยช่วงนี้มี
ช่วง
plan กำลังจะทำบ้านใหม่ ลูกค้าทุกท่านเชิญเข้าได้เลยนะครับ <laughs> เป้าหมายวันนี้คือ Mid Century ฮะ แต่พอเดินไปสักพักหนึ่งเฮ้ยของมันแนวยุโรปหรือเปล่าวะ หรือมันอะไรวะเนี่ย <laughs> คือใจมันก็เป๋ๆอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ จะเอาอะไรดีวะ เออ แผ่นทรงแผ่นเสียงก็มีนะ เดี๋ยวก่อนนะกำลังหาแผ่นเสียงก่อนครับ ขออนุญาตขอดูแผ่นเสียงก่อนนะอุ้ยแผ่นนี้ดีอยู่นะเนี่ย ไม่เอาฮะ ไม่เอา วันนี้เราจะเอาแต่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวฮะ วันนี้ได้โคมไฟกลับไปสักอันนี่ก็ถือว่าหรูแล้วฮะ คือถ้าเอาจริง ๆ ของมันก็แทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ แต่ของส่วนใหญ่วางจัดระเบียบอย่างเรียบร้อย ไปดูเฟอร์นิเจอร์กันต่อฮะ คือสไตล์การแต่งบ้านของผมมันไม่มีตายตัวฮะ คือถ้าถูกใจอันไหนก็ซื้ออันนั้นเลยฮะ เออพอมาเดินร้านนี้ก็ถูกใจมากเลยนะ ความรู้สึกเหมือนอารมณ์โกดังญี่ปุ่นอีกคลาสนึงอะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็ปะปนกันไปฮะ มีหลากหลายสไตล์ ใจตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เฟอร์นิเจอร์แล้วฮะ อยู่อย่างอื่น แต่ก็คิดอยู่ในใจถ้าก็ได้โต๊ะไปอย่างงี้กูจะเอากลับยังไงดีวะ แต่คิดว่าเอากลับได้ฮะ สบายๆ แต่ต้องคำนวณค่าส่งดีๆนะฮะ ถ้างั้นก็เอาของชิ้นเล็กๆแล้วกันฮะ ความสนุกเพลินๆมันต้องมาหยุดตรงนี้ฮะ เพราะ footage มันไม่พอฮะ ถ้าใครอยากดูอีกก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านแนวๆนี้ ส่วนใครอยากจะมาร้านนี้ฮะก็เรียนเชิญฮะ ชื่อร้าน Recycle Gallery New อยู่เขตเซตากายะโตเกียวนี่เองฮะ คลิปต่อไปผมพาไปเที่ยวแบบที่โคตรเจ๋งกว่านี้อีกฮะ